ห้องพี่แบงค์นี่สะใจอ่ะแบบโอ้โหมันสเปซมันเยอะอ่ะมันเลิศอ่ะ
ได้ยังไง โดมิโน
หรือว่าอยากจะ
มันโดมิโน
เอาเครื่องดื่มอะไรไหม
มี
กิงกองเหรอ
มีอะไรเจ๊
ไอ้กิน อยากจะเอาเครื่องดื่มอะไรไหมล่ะ
กงกงแล้วเหรอเจ๊
กงกงเหรอ
กงกง
อ๋อตกอะไรด้วยว่าสติกเกอร์
เมื่อมีคนไม่สามารถรับ
เหมือนเหมือนไอ้นี่ป่ะฟิลเตอร์
อันนี้อันนี้แมวระเบิดเวอร์ชันอะไรไม่รู้
ฟิลเตอร์
โอ้ย
แมวระเบิดเลยเหรอ
แมว
แม่ระเบิดกัน
อุ้ย
ระเบิด
อุ้ยทำไมแมวระเบิดมันเป็นอย่างเงี้ย
แมวระเบิดมาละตัวมันเริ่มอ่ะ
ทำไมมันได้ขนาด
อุ้ยทำไมพี่มีแมวอ่ะ
ไม่รู้แฟนคลับให้มา
แมวระเบิดคืออะไรวะ
เฮ้ยน่ารัก
แฟนคลับให้มา
แมวระเบิดก็คือมันจะมีระเบิดในนี้
ฉันเคย
แมวระเบิด
เฮ้ย
ฉันเคยเล่นพี่แบงค์เอาอย่างอื่นได้มั้ย
มันเป็น ยังไม่ได้แกะเลยอยากแกะเลย
มันเคยได้แล้ว
ได้
ลีลีเข้าสารไปจบเหนื่อยละ
อันเนี้ยให้สตรอเบอรี่ นึกออกปะแค่แบบว่าหลอกๆกันเฉยๆเล่นง่าย
อ่ะให้ให้สตรอเบอรี่เฉยหลอกหลอกกัน
อ่าโอเคง่าย
เอออันนี้อันนี้
แล้วแมวระเบิดผมอยู่ที่พี่ปะ
ไม่มี
ไม่อยู่
ไม่ได้อยู่อ๋อ
คน
ไม่ได้อยู่ครับ
บอกกลับเลย
เล่นยังไงอ่ะน่าเล่นอ่ะน่ารักจังเลย
เหลือแต่อันนี้นะฮะ นี่แหละเล่นเล่นนี้แหละง่าย
แมวตัวนี้ชอบขโมยการ์ดชาวบ้าน
ทุกคนช่วงพักพักเบรกเนี่ยก็อย่าเหงาก็คือกดลิฟต์กันได้เลย
แต่ พี่พี่แต่แมวระเบิดมันเล่นได้กี่คนนะ
ลองดู
ห้าปะ
ห้าป่ะ
เหมือนจะห้านะ
เฮ้ยแต่ไม่อยากแกะกล่องเลยเสียดายมาก
ห้าคน
สวยอ่ะ
สวยอ่ะ
เอาสวยด้วยอ่างั้น
กล่องสวยอ่ะ
จริงกล่อง
งั้น
คือเอางี้นะทุก
สวยจริง พวก
จริง
คนถ้าหนูทำ
กล่องมันเล็กเนาะ
เก็บเถอะ
ทำเอาจริงพูดตรงๆถ้าหนูทำยอดไม่ถึงหนูจะไม่ได้กินนะคะกะเพราเนี่ยออก
ใช่พูดจริง
ไอ้ยหนูยังไม่ได้กินเหรอ
แม่ไม่ยังไม่ได้กินค่ะเพราะว่า
อ่ะงั้นหนูมากินเลยเดี๋ยวพี่เอามาให้
พี่แม่หนูพูดเล่น
เอออะไรนั้น
วิ่งไปแล้ว
โซยไปหมดกล่องแล้วเมื่อกี้
โอ้โหโซยโตลินี่อ่ะ
ยิ่งกว่า
จริงเหรอกินแล้วใช่ไหม
โซยแอนโทอ่ะ
โอ้โหยิ่งกว่า
อ๋อ
ไก่เกยหมู
ไม่เหลือ
คอหมูเป็นคอหมูอะ
เหมืออะไรเอาหมด
จริงเหรอแล้วไส้กรอกไส้กรอกอีสานนะ
กวาดเรียบเหมือนพายุอ่ะแม่ก็เห็นในทอมแอนเจอรี่ป้าที่มันแบบเป็นพายุ
อืดเลย
หายเลยตะกร้าไงกระดูกอ่ะอย่างนั้นล่ะ
กูเลยเชื่อ
อันอุ้ยแต่
อันนี้อันนี้อันนี้ง่าย
อันอันนี้แต่อันนี้อ่ะ
อันนี้ได้ปะ
แจกแจกครบเนาะแจกครบเหมือนเดิมเออ
หลิวเคยเล่นไหมอันนี้
ไม่
อันนี้
ถูกป่ะ
เคย
คืออะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ
อยากอธิบาย
มันแจกครบใช่ป่ะ
โอ้โอ้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงพอเล่นอันนี้กันจะแกะทำไม
ขอดู
เออกูอยากเห็นอันนี้
อยากจะมี
เอออยากรู้เหมือนกันโยคะตลกอะไรนั่นน่ะ
แจกครบดิพี่
เหมือนจะใช่นะครับ
ใช่แจกครบ
ทำไมมันไม่เห็นเหมือนเหมียวระเบิดเลยอันเนี้ย
อันเนี้ยสมมติว่ามันมี
อ๋อนี่คือสตรอเบอรี่เหรอครับ
โอ๊ย
ไว้อะไรอ่ะ
มันมาจากไหนอะมันมาจากไหนอะ
ขอโทษครับเกม ฮะอยู่
เส้น
อันนั้นอ๋อ
นี่อยู่นี่
หน้าผากชีเหรอ
แปะ
อันนี้คือเกมสตรอเบอรี่เหรอครับ
อันนี้คือ <coughs> มันจะมี
เก็บแมลงเก็บแมลง
แต่ฉันให้แบบูพี่เราไปเล่นนะสนุกมาก
อ่ะเอาเอาไปคนละอันก่อน
โอเค
แล้วห้ามไม่ดูใช่ป่ะอันไหน
เดี๋ยวจะ ไม่ไม่ไม่สมมุติว่าอันนี้อันนี้มีจะมีแมงสาบอ่ะสมมติมีแมงสาบใช่ไหมอันนี้แมง
ฉันได้แมงสาบ
โอเล่นแมงวันอ่ะน่าเกลียดอ่ะ
แมงกุจีอ่ะมีแมงวานมีหนูมี
น่ารักออก
อืม
แมงมุมมีกบมีค้างคาวมี แมงป่องอ่ะสมมุติว่า เราจะแจกไพ่ครบทุกคนใช่ไหมแล้วฉันเริ่มที่ฉันสมมติเริ่ม
ครับ
ฉันเอาน้ำให้
ที่ฉันฉันบอกว่า
เออมีน้ำยัง
สมมติว่าอันนี้
หรือมีน้ำยัง
อ่า
หรือ
ลักษณะเป็นไร
ขอแรก
มีมีสมมติว่าอันนี้
พี่แม่ขออันหนึ่ง
แมงสาบเชื่อไหมฉันให้หลิว
ฉัน
จะจะให้ใครก็ได้
ฉันไม่เชื่อ
อ่าถ้าไม่เชื่อเปิดมาซึ่งมันมันเนี่ยไม่เชื่อ
ปึ้ง ถูกกิน
อ่าฉันก็ ฉันฉัน
อ๋อหมายถึงว่าหลิวก็ชนะเพราะว่าหลิวไม่เชื่อแล้วพี่บายก็โกหก
ฉันก็ ใช่ ถ้าสมมติทายถูกฉันก็เอามาวางถ้าถ้าถ้าครบสี่ใบตายเลย
อ่าแต่ว่าทุกคนอ่ะต้องมีสัตว์ทั้งหมด
อ่า มีมีอยู่แล้วครับเดี๋ยวจะแจกทุกคนแบบทุกใบเลย
มันมีอยู่แล้วอยู่แล้ว
โอเค
กูประมวลผลหนักมาก
อ่ะในนี้หนูเชื่อไหม
อ่ะ
อันนี้เหรอหนูเหรอ
เธอดูนี่
เชื่อไหม
เชื่อ
สมมติว่า
ไม่เป็นไรฉันเข้าใจละ
อ๋อถ้าเชื่อล่ะถ้าเชื่อ
ลองดู
อ่ะบอกว่าหนู
เราถูก
สมมติว่าเชื่อเชื่อแล้วถูกใช่ไหมก็ก็โดน
เชื่อเดี๋ยวถูก ก็เอาการอุไปเหรอก็เอาการอุไปใช่ปะ
เออ
แล้วครบสี่ปุ๊บตุย
ถ้าถ้าเชื่อแล้วถูกโอ๊ตก็โดนไง
ก็ก็ตอนนี้ก็ตอนนี้ฉันก็มีสองใบแล้วไงฉันก็
ไม่ได้ว่าโอถูก อ๋อก็คือก็คือคนชนะจากการตัวเองเหลือน้อย
ใช่
ใครการครบสี่ใบคนนั้นตาย
อ่าแล้วก็การหมดมือตาย
อ่า
โอเค I see
โอเค
อ่า
สายตาพี่เอิร์ธว่างเปล่า
ใช่
ลอง
อ่ะลองลองลอง learn
โคตรจะลองอ่ะ
learning by doing มา
ชิโอ๊ตชิโอ๊ตกินชาเขียวปะ
พี่แมนแต่ไม่นอนนะดี
จริงเหรอกินแล้วไม่หลับเหรอ
เออ
เออหมายถึงว่ากินตอน
ใช่แต่มันจะ
นี่นี่กินแล้วยังไงก็หลับ
คืนอ่ะ ก็พี่แมนหลับดีไง
ว้าว
ก็พี่ชอบนอนอ่ะ
อ่ะตบมือพี่แบงค์หน่อยพี่แบงค์กินชาเขียวแล้วพี่แบงค์หลับ
พี่ชอบนอนง่ายอ่ะ
<laughs> หนึ่งไม่กินเปล่า
เออกินเห็นแล้วแอบเห็นแล้วมีกระปุกชาเขียวเต็มเลย
ชาเขียวหรือมัทฉะ
เออ
มาใช่
เอาปะ
โอ๊ยแอบเห็นแล้วแอบทำไมวะ
ไม่เอาแล้วเดี๋ยวไปชิมนิดนึงได้ปะ
หรือไม่เอาไม่ไหวใช่ไหม อ่าได้
ค้างคาวสมมตินะ
แบบนิดเดียว
อ่าได้
ค้างคาว
ตอแหล
เชื่อหรือไม่เชื่อ
เชื่อ
เชื่อไหม
ไม่เชื่อ
อ่ะไม่เชื่อปุ๊บเปิดมา มันเป็นค้างคาวเธอเอาไป
อ่
แต่อันเนี้ย
ถ้าสี่ใบเมื่อไหร่
า
แล้วถ้าแล้วถ้า
ตุย
โอเคเล่นอะไรอย่างงี้
ถ้าถ้าเธอมีค้างคาวสี่ใบเธอก็ตุยเลย
โอเคโอเคอ๋อต้องมีค้างคาวสี่ใบด้วยเท่านั้นเหรออ๋ออะไร
อ่ะ ไม่สมมุติว่า
มันมือ
ก็ได้
ถ้าเธอตอบผิด
ตัวดีเจมันหนาวมากมันเลี้ยงเพนกวินไม่ไหวแล้ว
จริง ถ้าตอบผิดแบบซ้ำๆอ่ะ แล้ว
ครับ
ฉันก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่หรอก
มาโดนแบบเนี้ย
ครับ
สะสมได้สี่ใบคือแพ้เลย
โอเคโอเคได้มาเอาขอเล่นมามาเล่นกันเรามา
อ่ะลองดูลองดูลองดู
learning by doing กัน
สมมุตินะ สมมุติลองดูนะ
เออเออจริงจริง
จริง ๆ มันต้องเล่นมันถึงจะ
ซิ
ฉันหนาวอ่ะ
รู้
นจา
Xin chào
หล่อนเอาตัวบังให้หน่อยดิ
ใจตีม
บอกว่าบาสทักทายแม่แม่จีนหน่อยขายแม่จีนหน่อย
ใจตีม 大家好
你好
如果如果你们来看这个 live 呃要买这个 series 呃 series นะครับผม买了吗
你好
นี่แหละ
series นะฮะ这个是 Miller Cross นะครับผม有三三个呃这个是零零
หลิงหลิง
对啊零零没有啊个เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ 没有เขาเรียกว่าอะไรเซอร์เหรอสีอ่ะเออนั่นแหละ
เซอร์เซอร์ เซอร์เซอร์เซอร์
没有这个อ่าหงอ่าอะไรหงอะไรหงนะ
โอ้โหสีแดงโอ้โหเซอร์
ฉันฉัน หงแต่มันไม่หงอะดิมันชมพูอ่ะ
一二三四
เออ
เอ้ยติดตรงปาก
ฉัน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 พูดสีไม่ได้อ่ะฉันจำสีไม่ได้อ่ะ
ฉันพูดฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เฟิร์น
对不起啊
เฟิร์นหงปะไม่ใช่
来来来来ไหม
เฟิร์นหงปะ
เฟิร์นเออเฟิร์นเฟิร์นหงเฟิร์นหง对啊เฟิร์นหงทำไมเก่งอ่ะ
เฟิร์นเฟิร์นหง เฟิร์นหง
เฮ้ยพี่บาสเก่งอ่ะ
ไม่นางสิ
ชีเก่งค่ะ
อ่ะ
ไม่นางก่อน นางเฟิร์นหงมา
อ่ะมา
ทำไมพี่บาสพูดจีนเก่งจัง
อ่าเขาเกิดและโตที่นู่นนะคะ
เพิ่มตอนไหน
อ๋อเหรอ
เฟิร์นเซอร์อ่า对对对
เก่งอ่ะ
粉丝
ชีจะแช่แข็งฉัน
ไม่เป็นไรพี่เอิร์ธหนาวมันเบิร์นแคลอรี่เยอะ
อ่าเราเรา
มึงกูไม่ไหว
ฉันจำฉันจำสีไม่ได้ทุกครั้งเลยอ่ะแบบสีสีเหลือง
หลิวไม่หนาวหรอ
หวังเซอร์ปะอ่ะฉันแจกก่อน
มาเจมา
พี่บาสเก่งอ่ะ
ฉันก็ฉันต้องมานั่งจำ
โอ้ยอันนี้ของใช่ไหม
งานผ้าห่มเขายัง
เอ้ยเอางี้ดีกว่าฉันฉันแจกตรงพื้นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยหยิบไป
โอเคครับโอเคพวกนั้นคืออะไรอ่ะตรงกลางอ่ะ
อันนั้นคือ
แล้วพี่แม็กยังไม่เล่นเนาะรอบเนี้ย
เหมือนอะไรอ่ะ
เออจริง
พี่แม็กไปชงชาเขียว
อ่า ให้พี่แม็กชงก่อน เราเรา warm ก่อน พี่แม็กเซียนอยู่แล้ว
โอเคครับ
มาฉันฉันฉันไม่ไหวละ
เอิร์ธบาร์มาก
เอิร์ธบาสเยอะมากตอนนี้
ฉันเจอแล้ว ฉันขอขอโทษนะบาส
เอิร์ธบาร์เยอะมากตอนเนี้ย
อ่า ออกไปก่อน โอ้มาอื้ออ่ะอย่าง
ต้นหลิวพูดทันเพื่อนไหมลูก
เป็นคนฟังจ้ะ
อันนี้อะไรเอาอันนี้รีโมทพัดลม
เขาบอกว่าแนะนำสีหน่อยครับจะซื้อสีนี้ตามที่สีจิ๋วบอกครับ
โอเคปาเต
อ่าถ้าถ้าเป็นของตลอตลอจะทาอ่า Baby Rush กับ
อ่า
สูอ่าศูนย์ศูนย์สองกับศูนย์สาม
ถ้าเป็น
แต่ศูนย์หนึ่งก็สวยนะแบบน่ารักน่ารัก
ทุกคนแนะนำนะถ้าใครเริ่มไม่ได้ศูนย์ศูนย์รับจบ แต่นี่ที่มีรถนี่ก็ซื้อสามแท่งไปเลย
ถูก
ตลอ
ก็
ทาคู่นี้ อันนี้ Baby Rush กับศูนย์สาม
ถูก โปรก็มาแล้วนะฮะ
คอหนึ่ง
อืม
วันนี้เท่านั้นนะครับ
ใช่
จบไลน์แล้วก็หมดเลย
นี่เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูให้นะเดี๋ยวทำจังละ
อ่ะ
เป็นโหมด
อ๋อแล้วเมื่อกี้ไม่จริงจังเหรอ
เมื่อกี้จริงจังแต่ว่ารอบนี้มีโทนสีโทนอะไรว่าดูจากฝานะ
เมื่อกี้ไม่จริงจังเหรอ
ขออนุญาตไม่ไม่ไม่ test
ฉันขอนับก่อนนะ
ก็คือเอางี้ทุกคนคือทุกคนจะพอรู้อยู่แล้วว่า หลายๆคนที่จะซื้อลิปอาจจะไม่ครั้งไม่ใช่ครั้งแรกอันนี้ขอคนที่มีประสบการณ์จะแบ่งว่าเป็น cool tone กับ warm tone กับ neutral อะไรว่า warm tone ก็คือแบบโทนแบบติดส้มติดแดงอะไรเงี้ยส้มหรือแบบโทนที่มันอุ่นๆอ่ะก็คือจะมีเบอร์ศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ ห้าเนี่ยคิดว่ามันเป็น warm tone ซึ่งหนูอ่ะเป็นคน cool tone หนูก็จะเลือกสีจากศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สองมันจะเป็นแบบ cool tone ซึ่ง เราจะรู้ว่าแบบเอ้ยหน้าเราเหมาะกับอันนี้มันดู
มีสิบหก
match กับ look หรือ whatever อะไรเงี้ยอย่างเช่นเอิร์ธกับโอ๊ตก็จะทาเป็น cool tone ก็จะเลือกโทนแบบประมาณนี้ไปก็คือจะมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สองหน้าก็จะผ่องแล้วก็จะเด็กลง
ถูก
feel นั้น
ใช่
พี่
แล้วก็แล้วเราพอเราได้ tint เสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็ไปต่อไปต่อกันที่ gloss ซึ่งถ้าสมมุติเรารู้สึกว่าเรามีพื้นสีปากอยู่แล้วอย่างเอิร์ธอะเอิร์ธรู้สึกว่าจะได้ไม่ต้องมาพะวงว่าจะแบบเอ้ยนั่นนี่หรือเปล่าก็คือใช้เป็นสูตรจบมันแบบมันจะเป็นสีใสๆเคลือบแล้วมันก็จะเนี่ยทุกคนหนูจบ
ถูก เคลือบ อืม
ซึ่งอันเนี้ยเอิร์ธไม่ได้ทาที่เป็นสีแต่ซื้อซื้อเป็นสีก็ได้ถ้าหลายๆคนที่รู้สึกว่าขี้เกียจแบบหลายรอบขี้เกียจหลายขั้นตอนประมาณนั้น
อ่ะแล้วผิวแทนล่ะถ้าผิวแทน
ผิวแทนใช้ได้เพราะว่าชีคิดมาหมดเลยถ้าเป็นคนผิวแทนส่วนตัวรู้สึกว่า
ทีนี้เนาะ
มันขึ้นแล้วแต่ความชอบแต่ว่าก็จะแนะนำเป็นอาจจะเป็น
ถูก
cool tone หรือสีประมาณโทนส้มอิฐอะไรเงี้ยจะเหมาะ
ศูนย์สองน่าจะสวยถ้าเกิด
ก็จะแบบ
ศูนย์สอง
เป็นรุ่น Mirror Gloss
ใช่
เออถ้าเป็น Mirror Gloss ก็จะ
ใช่
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง ถูก
แต่จริงๆโอรู้สึกว่าสิ่งที่พี่แมททำมาเขาคิดมาหมดแล้วสำหรับ warm tone กับ
ชีก็จะ แบ่งมาแล้วเออ
cool tone
cool tone หรือ
ก็ไม่ถึงว่าถ้าเกิดเรื่อง
ถูก
Mirror Gloss ก็คือผิวสีไหนก็คือใช้ได้แล้วแต่ชอบว่าชอบออกไปทางชมพูหรือทางส้ม
พี่แม็กมีสี
ถูก
coral ป่ะสีประมาณโทน coral coral
โอรัลแบบไหนจ๊ะ
แบบ
ศูนย์สองกับคอร์ว่า
สีประมาณกลางๆจะได้แนะนำเขาได้ว่าแบบเออบางคนแบบเลือกไม่ถูกอะไรเงี้ยไม่
ไปมาสามพี่แม
กลัวว่ามัน cool ไป
อุ้
ต้องไปดูแบบว่า
ขอบคุณครับ
ยแปล
ถ้า
อันนี้ใส่
ขอบคุณคร
สีตินใช่
อะไรบ้าง
ับ
ไหม
ใช่สี tint ก็ได้ค่ะหรือสีนั้นก็ได้ที่มันจะออกแบบติดเพราะเมื่อกี้เราเห็นเห็นมีบางแท่งอะเป็นโค
สีตินเหรอ
อืม
coral coral แต่หนูไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร
อุ้ย
อร่อยปะ
เดือ
แน่นอน
ในชิมดิเจ
อันนี้ใช้ไหน
มันกลิ่นหอมจัง
อันนี้ใช้วาโก
อ่าวาโกโก้เหรอ
วาโก วาโกโก้ใช่
อืม
อันนี้ผสมอะไรอ่ะพี่แม็ก
ไม่บอกสูตรลับ
ไม่ใช่อันนี้ใส่นมเหรอ
เฮ้ย
แต่นมกินได้ไหมแลคโตสฟรี
นมอะไรนมอะไร
โอโอจะเป็นอย่างนี้แหละทำใจ
อร่อยอร่อย
จะต้องจะต้อง
นี่อร่อยอ่ะ
เอาชาเขียว
เข้มข้นอ่ะ
อร่อยปะ
ไม่ใส่นั้นไม่ใส่นี้
เข้มข้น
ไม่ใส่นี้
เพิ่มนั้นเพิ่มนี้
ไม่ใส่ชาเขียวด้วยเลยค่ะไม่ต้องใส่เลยเลยจบ
ของของคนกินอะไรกินใสเหรอ
เออกินใส่แต่ว่าอันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
ซีเคลียร์
อร่อยอร่อยอร่อยนัว
อ่าอันนี้
มีความแบบสาหร่าย
โอ้จะต้องเหรอ
ใช่
สาหร่ายนัว
อืม
ๆพี่แบงค์เอาเล่นด้วยป่ะพี่
อืมหอมมาก
เอาเดี๋ยวอร่อยปะ
มาดิ
สาหร่าย
มัน
มาพี่แม็กมา
แจกมา
อร่อย
มามา
แกแจกใหม่ขอโทษ
แต่โอน่าชอบถั่วแต่ว่าสาหร่ายนี้แต่ว่าสาหร่ายนี้ก็หอมอร่อย
อ๋อชอบถั่วใช่ไหม แต่ของถ้าเกิดของบาสที่ให้มาของบาสจะเป็นเดอะมัทฉะโตเกียวใช่ไหมโตเกียวมัทฉะสักอย่างอันนั้นทำใสอร่อยมาก
แพ้ชนะจากวันนี้ อ่าใช่พี่
อืม
จริงเหรอ
อืมใช่
เอออร่อยว่ะใส่เกลือเหรอ
อร่อยอร่อย
ไม่ใส่
ไม่ใส่เหรอ
ไม่ใส่
จบมาจากไหนเค็ม
ล้นๆเลยค่ะ
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อย
อร่อยปะ
มันเออมันอูมามิดีอ่ะ
อันน่ะ
จริง
อันน่ะ
ใช้ใช้น้ำอุ่นเอ้ยใช้น้ำอุ่นหรือแบบ
Forever ด้วย
ฉันโควิส
ใช้โควิดเลยใช่ปะ
ใช่โควิสเลย
เฮ้ย
อ่าแบ่งกันอร่อยมาก
รวมดาราสุดๆรวมดาวสุด
อ่ะเดี๋ยวนี้ครับกินชาเขียวไปใช่ปะสีก็ยังไม่หลุดเลยอ่ะ
เออ
เออ
เอางี้นะคือมึงดูสีมันก็เห็นชัดแล้วเขาแล้วสีหมอมาดำหมดดำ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 ดูตอนนี้ดิอึ้ง
เออคือไม่มีใครยอมใครอ่ะ
ตัวใครตัวมันไม่มีการ
มึงแรงขึ้นแล้วนะ
ตัวใครตัวมันใส่กันอย่างเดียว
ตัวใครตัวมัน
อ่ะทุกคนหยิบกองฮะ
เฮ้ยอร่อยมากอันนี้ว้าว
นะทุกคนหยิบกองพี่แม็กหยิบกอง
อุ้ยเจ๊มา
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เจอยู่นี่อ่ะเจ
อาเจเจอยู่นี่
มาฉันบอกเลยนะว่าอะไรอย่างเงี้ยฉันไม่มีการยอมแพ้
อืมเดี๋ยวคอยดู
ถูก
มามามา
อาเจอยู่หลังกล้องให้
ตรงไหนวะเนี่ย พี่แม็กมาเล่นสิเขา
อ่ะ
เอาไม่แม็กแม็กพี่แม็กกำลังหาอยู่ว่ามันจะวางตรงไหนแบบ
จะได้เห็น react
หรือว่าเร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 านั่งอย่างนี้ไหมชิบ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 
ให้เห็นทั้งหมด เราวางตรงนี้แล้วก็เห็นหมดนี่
หรือ
อ่า
หรือว่าเราปิด
ไหม
อ่า
ไลฟ์ไหมแล้วเราเล่นเลย
น่าสนใจมากๆ
เออจริง
ปิดไลฟ์เลยแล้วเราเล่น
หรือว่าเป็นมุมมุม
แล้วแบบเฉียงเฉียงมาดีกว่า
พี่แม็กเอามา
อ่าเฉียงมาดีพี่
อะไรแบบ
อะไรแบบอะไรใบ
ปึ๊บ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 อ่า
เอาซุปเปอร์ป้าเหรอ
อะไรแบบนี้เหรอ
อ่าได้ได้ได้อ่ะพี่พี่หลิวไปนั่ง
ได้ไหม เออขนมเต็มโต๊ะเลยตอนเนี้ย
เอางี้เยโอติดใจมาค่ะหล่อนก็มามา
ตะกี้บอกว่านอนไม่หลับหมดแก้วแล้วค่ะ
อ้าว ไม่แบ่งกูด้วย ประเด็นอ่ะ
แอมเกียงอย่าให้เห็น ดูดิ
โอ้โหทาแล้วหน้าสว่าง
ชอบจริงว่ะ
กดเอว
อร่อยปะ
กำลังคิดอยู่ว่าที่แม็กใส่กี่กรัม
กดเอว
อ่า
เออห้าหรอ
ถ้าเกิดใส่จะใส่ประมาณสอง
ห้าสิบกรัม
ห้าซองอ่ะ
ห้าสอง
ทำไมมันมีความแบบเค็มๆ
ห้าซอง
เค็มเหรออ๋อ
นัวนัว
เอ้าตกมือไง
พี่ใช้มือล้วง
อ๋อ
ใช้มือตี
พี่แม่เอามือ
ปกติเขาอันนั้นเนี่ย
ใช้ใช้มือตีไม่
อันนี้เป็นนี้
อ๋อ
ตัวนี้
ก็ว่า เออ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 ชอบ
ก็ว่ามันเค็ม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งแล้ว
ชอบไม่ชอบไม่รู้แต่หมดแล้ว
แล้วถ้าแล้วถ้าอันนี้มันมันมันจะนับยังไงว่าใครแพ้ใครเลย
ก็มีกี่ใบนะพี่สี่ป่ะใช่ไหมครับ
คนละ
ถ้าสมมติว่าแบบสมมติว่าเกาะรวมกันอ่ะสี่สี่ป่ะ
อ๋อสมมติอ่ะสมมติว่าแพ้ครบ
สี่
สี่หรือห้าวะ
สี่พี่
สี่หรอสี่หรอ
สี่
ไม่รู้เลยพี่ทำไมไม่
เพราะว่าพวกเราเป็นสี่จิ๋ว
ไม่ไม่ถือว่าใครที่ได้มาแล้วก็วางไว้
อ่าสมมติอ่าสี่
สี่สี่ใช่พี่สี่
อย่างเงี้ยหรอ
มันก็จะ
ใช่สมมติไม่สมมติว่าแพ้แล้วใช่ไหม
เซ็
สมมติฉัน
กวาย
อ่าหลิวหลิวให้ให้ฉันมาแล้วสมมติฉันก็เดาเออสมมติให้มากบใช่ไหมอ่ะบอกกบฉันไม่เชื่อปุ๊บเปิดมาเปิดแล้วนะปึ้งอ่าไม่ใช่
นางออฟเซสโย
อ่า
ฉันไม่เชื่ออันนี้ถูก
ถูก
อันนี้ถูกอันนี้หลิวเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้แบบเปิด
อ่าเดี๋ยวก็ต้องเก็บวาง
แยก
เปิดไว้หน้าตัวเอง
เปิดไว้เปิดวาง
โอเค
ใช่
ไว้
อ่าโอเค
แล้วจนครบสี่ใบหรือห้าใบวะ
อ๋อเจ๊
สี่หรือสี่ใบหรือห้าใบ
เด้ง
สี่ปะ
สี่ใช่ไหม
สี่พี่สี่สี่
เออครบสี่ใบก็คือแพ้
แล้วก็สมมุติว่า สมมติว่าหลิวแพ้อย่างเงี้ย คนที่เล่นต่อก็ต้องเป็นหลิวนะหลิวแล้วการหมดมือก็คือแพ้นึกออกปะถ้าสมมติว่าโดนจี้เรื่อยๆอย่างเงี้ย
ใช่
คือเอาง่ายๆอย่าตอแหลให้มาก
เราแพ้เรื่อยๆอ่ะ ถ้าเราถ้าเราแพ้เรื่อยๆก็หมดไงนึกออกปะ
เกมเนี้ยจะชนะ
อ๋อ
เออแต่เวลาจะเลือกแบบยิงอ่ะยิงใครก็ได้แบบชูดไปที่ใครก็ได้
ถูกไหม
โอเค
มาเจ๊มาเริ่มเลย
เอาลอง
ฉันพร้อมละ
มา
learning by doing ฉัน
มาลองเลินดู
หนาวอ่ะพี่แม็กทำไมอีแอร์นี่ก็ทำถึงว่าตัวมันเล็กมันเอาเรื่องมากเลยอ่ะ
หนาวเหรอ
โอ้สุดๆอ่ะเราก็เอาตัวไปยัดไปตรงนั้นดิอ่ะจะได้วางเข้าไปเลย
โอ้ยจะดีเหอะชอบ แหมอีพี่เอิร์ธทำเป็นบ่นหนาว
หนาวอีดอก
อย่าพูดคำหยาบ
รำคาญอ่ะ
สี่
มันจะฉันเห็นแล้วนะ
สี่ใบสี่สี่ใบสี่ใบ อ่าแล้ว
หัวผม
ใครเริ่มอ่ะ
แล้วใครไพ่หมดใครไพ่หมดมือก็คือแพ้
สี่ใบ
ใช่ใครเริ่ม
ทีนี้ อ่ะ
ให้ให้ใครเริ่ม
ใครเริ่ม
โอนเริ่มได้ปะ
โอ๊ตเริ่มอ่ะโอ๊ตอยากให้ใคร
อ่ะได้ ให้ใครก็ได้แต่ห้ามห้ามให้ย้อนกลับนะ
ให้ใครก็ได้ แต่แต่เราต้องเช็คดู
เนี่ยโอนวนไปนี่เลย
เราดูการ
ไม่สมมติว่าโอ๊ตให้โอ๊ตให้ใครก็ได้
โอเริ่มเลยทำเลยค่ะ
แต่ว่า สมมติโอ๊ตให้บาสบาสจะให้โอ๊ตกลับไม่ได้
โอเคไม่แต่ว่าพอยของโอ๊ตคืออะไรนะโอ๊ตต้องการอะไรนะตอนเนี้ย
ใช่ ไม่โอ๊ตโอ๊ตต้อง
โอ๊ตต้องการเอาอย่างงี้โอ๊ตเดี๋ยวพี่เล่นให้ดูก่อน
เอาอะไร
อ่ะ เหมือนเหมือนให้พี่โอ๊ตเลย
จริงๆโอ้
อ่ะอย่างอย่างเช่นอย่างเช่นกบ
อ่ะมามามา กบเหรอ
เชื่อ เชื่อไป
ไม่เชื่อ
อ่าไม่เชื่อ
อ่าเนี่ยโดน
อันไม่เชื่ออันนี้พี่อันนี้ออกมาเป็นแมงป่องพี่ก็แพ้
อ่า
เราสามารถถามอะไรเขาได้ไหมแบบลักษณะนั้นอย่างนี้ไม่ได้ก็
พี่ก็โดนอีก ไม่ได้
ไม่ได้
คือเชื่อไม่เชื่อจบ
หรือ หรือว่าหยิบมาเปิดดูก็ได้แต่ว่าเราห้ามตอบ
เชื่อไม่เชื่ออย่างเดียว อ่ะนี่มาเปิดดู แต่เราก็แบบ
อ่ะสมมติสมมติอ่ะสมมติอันนี้อันนี้โดนแล้วนะสมมติกบ
อ่าอีกทีอีกทีอ่ะอ่ะ อ่ะ
ไม่พูดดูเลย
หยิบมาดูได้
แล้วก็โยนต่อคนอื่น
ไก่อะไรเงี้ยสมมตินะ
เออสมมติสมมติแต่มันไม่มีไก่
เออแบบ
แต่มันไม่มีไก่อยู่นี่ไง
ไม่มีไก่แกล้งไงสมมติว่ากบไม่ใช่อันนี้แมงป่อง
เออ
อ่า
อ่ะเชื่อปะล่ะเชื่อปะล่ะ
อ่ะสมมติ
อ่ะเชื่อหรือไม่เชื่อ
แต่งเรื่องประเดี๋ยวเจ๊แม่ป้องอ๋อก็คือ
อ่ะ อ่า
เออ
โยนให้ฉันก็โยนอยู่งี้ไปเรื่อยๆดิ
มันก็โยนไปเรื่อยจนคนสุดท้ายได้
โยน คนสุดท้ายได้
แล้ว
ใช
โยนไป่ถึงคนสุดท้ายได้เลยแต่เนี่ยก็ต้องก็ต้องมาดูแต่ห้ามบอกนะ
โอเคเข้าใจละ
เออห้าม
อ่า
คุณจะต้องไปหลอกเขา
บอก ใช่สมมติว่ามาปุ๊บ
เออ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 
เออ
อ่ะสมมติให้มาปุ๊บแมงป่องปุ๊บเอิร์ธเอิร์ธเชื่อไม่เชื่ออ่ะสมมติสมมติสมมติ
อ่ะแมงป่องเชื่อไหม สมมติเชื่อไม่เชื่อ
ไหนไม่เอาไม่เชื่อ
อ่ะไม่เชื่อปุ๊บเปิดมา
เปิด
ไม่เปิดไงไม่ได้ไม่เชื่อพูดผิดก็คือ
ระวังเรื่องการ์ดเดี๋ยว
ไม่
ไลฟ์ปิว
อ๋อ
อ๋อ
อ่ะได้ไม่เห็น
ได้ไม่เห็นไม่เห็น
อ่าอะไรอะไร
เอออยู่ถือไม่รู้
ไม่นะ
ไม่แต่
ไก่
โอรู้แล้วว่าโอเคเราอ่ะกาใช่ปะเราให้อีกคนนึงแล้วแล้วก็คือเหมือนโดน challenge ว่าถ้าเกิดเขาไม่เชื่อ ถ้าโอเคเราเรา
เจ๊ชีจะปิว
ใช่
เราไม่โกหกถ้าเกิดเราโกหกเราแพ้แล้วเขาจับได้
ใช่
โอเคแต่ว่าแล้วเราเราพอยของเราคืออะไรเราต้องมีการน้อยๆหรอ
คือ
ไม่ก็คือใครหมดมือก็แพ้
ใช่ใครหมดมือแพ้หรือว่าใคร
ตัวนี้ซ้
ได้สี่ใบก่อน
รวมสี่สามแพ้
สมมติว่าได้ได้ซ้ำสี่ใบแพ้อ่า
อ๋อก็คือเราต้องมีการเยอะ
ถูก
อ่ะใครแพ้เต้นปิดไลฟ์
อ่าได้อ่าได้
โอเคโอเคอ่ะลองลองลอง
อ่ะไป
ไอแพ้เต้นปิดไลฟ์
หนาวอ่ะเจ๊
นี่เพลงเพลงเพลิงก็มี
อ่านี่คือ
โอเคครับเริ่ม
แล้วมา
เพลงก็มีแล้วด้วยไอ
เริ่มเริ่ม
มา
แพ้เต้นปิดไลฟ์กูสู้สุดชีวิตอ่ะ
เดี๋ยวเปิดฮอตไลน์บิงนะ
อย่าเอาผ้าคลุมนี้มาห่ม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะหนาวอ่ะ
หนาวอ่ะหนาวจริง
เอาหนาวเหรอเดี๋ยวฉันหาผ้าห่มให้ เดี๋ยวเอานี้ไปก่อนกัน
มันจะยังนะ
อ่ะอันนั้น
ำเออช่วยกันช่วยให้มันแบบไม่หนาวมากอ่ะ
อ่ะ
นะ
ของกับขามือ
จริงเจ๊
อ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตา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 ย
ผมนางผมนาง ผมนางผมนาง
โอเคโอเคโอเค
ผมนาง
โอเคโอเค
เอ
ผมนางผมนาง
มาพร้อมแล้วเอออันนี้ค่อยดีหน่อย
อ่า
ดีหน่อยด้วย
ก็ยังชั่ว
โอเค
โอเคโอเคโอเคอยากลองอยากลอง
อ่ะลองดูลองดูลองดู
อย่าให้เห็นนะอย่าให้เห็น
แต่อย่าให้เห็นนะอย่าให้เห็น
อ่ะอย่าให้เห็นอย่าให้เห็นนะโอเคโอเคได้ในใจ
แอบซ่อนไว้แอบซ่อนไว้ อ่ะใครเริ่มใช่ไหมเริ่ม
ใครเริ่ม
พี่แม็กเริ่ม
ใครพี่แม็กเริ่ม เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
เห็นอ่ะ
แล้วไม่แล้วพี่อาจจะให้คนอื่นก็ได้ไงอ่ะได้
อ่ะเราขอเริ่ม
อ่ะ
หนู อะไร
ไม่ดูได้แล้วก็ห้ามห้ามส่งคืนเฉยๆ
ดูได้
ใน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ส่งให้คนอื่นต่อ
ในนี้ไม่มีหมูไม่มีหนูโอ๊ต
โอเค
มีแมงป่อง เชื่อปะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดยังไม่อยากต่อ
ก็ดูได้
ให้คนอื่นได้แต่ว่าห้ามให้คนที่
ห้ามให้คนที่ยังไม่ได้อันนี้เห็น
ใช่
อืม
หนู
มึงก็ต้องให้
ไม่คิดว่าเป็นหนูใช่ไหม
เชื่อ เชื่อ
อันเมื่อกี้บอกแมงป่อง
แมงป่องแมงป่อง
อ๋อมันต้องเป็น
แมงป่อง
แมงป่อง
ล่าสุดใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้อันนี้โอ๊ต
ใช่ใช่ไหม
อ๋อ
ถือว่า
จบแล้ว
ใช่
จบไปแล้ว
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อแมงป่องไม่เชื่อเปิดมาเป็นอ่าหนูไงผมโดน
อ่าใช่
เนี่ยแล้วเก็บไว้หนึ่งตัวอย่างเงี้ยแล้วผมก็เป็นคนเล่นก็เป็นคนแพ้
อ่า อ่า
เข้าใจละโอเคได้มาสนุกแล้วสนุกแล้ว
โอเคโอเคโอเค สนุกแล้วสนุกแล้ว
เดี๋ยวก่อน คนนี้ดีกว่า กบ กบ
เชื่อหรือไม่เชื่อหรือดูหรือไม่ดู
ไม่เชื่อ
อ่าเอาไปเลย
จบ ได้อ่ะ
ของพี่เขาอยู่นี่นะ
เออเล่น
อ่าพี่เล่น
มามาอุ้ยยอด แมงมุม
เฮ้ย แมงมุม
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 เชื่อ เอาไป
เอ
เอาไป
อ
เห็นป่ะไม่จะตัดสินใจก่อนก็ได้หรือว่าจะ
อย่าโกง
ใช่
ทำไมอ่ะแล้วไม่ใช่แมงมุมเหรอนะ
ส่งก็ได้
ไม่ใช่
ก็แมงมุม
ไม่อ๋อ
นางบอกแมงมุมเราเชื่อเชื่อก็แปลว่า
ก็เชื่อไงก็ฉันก็โดนจับได้ไง
อ๋
เออจับได้
ใช
อ
่
อ่าแค่นั้นแหละเกมมันมีแค่นี้เลย
ใช่
เอาเหอะแอปรู้ตั้งแต่แรกสุดท้ายก็รู้เหมือนเดิม
อ่าแล้วโอ๊ตเป็นคน
โอเคเอาเริ่มใช่ปะ
เริ่ม
แมงมุม
ให้ใครล่ะ
ให้ห้ามห้ามให้ห้ามให้ย้อนกลับแบบว่าเอิร์ธเอิร์ธให้ใช่เอิร์ธให้โอ๊ตก่อนใช่ไหมใช่
ไม่เชื่อ อ๋อ ต้องไปต่อคนอื่นไปกับหลิว
อ๋อต้องให้พี่เหรอ
ต้องคน
ใครก็ได้ใครก็ได้ยกเว้นเอิร์ธ
อ๋อโอเค
ใช่
แมงมุม
ถูก
เหมือนกันนะ
ผมไม่ไม่เบอร์แล้ว
เออ
เอามาละมาละ
บทนี้คือเรียบร้อยแล้วเหรอ
เออไม่
เปลี่ยนไพ่ได้ปะเจ๊ มันเปลี่ยนไพ่ไม่ได้ปะหลิวเปลี่ยนไพ่ปะไม่งั้น
ไม่ไม่ได้
ไว้ใช้คำว่าการ์ดไม่ทันละ
การ์ดการ์ด
กระเด็นแน่ปิวไลฟ์
อ๋อ
มันจะเปลี่ยนมันจะไป
แมงมุมเหรอ ไม่เชื่อ ว้าย แมงมุมตัวเบลเริ่มออกมา
อ่ะต่อไปใครต่อ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง pause ก่อน pause ก่อน
อ่า อ่าดูละฮะดูละฮะ
อ่า บอดไม่ได้
ไม่อะไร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 ฮะ
บอดไม่ได้บอดเกมบอดเกมได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้เหรอ
มันขึ้นไหมอ่ะตะกี้ไม่ขึ้นเตือนอะไรปะ
ยังนะเจ๊
ยังใช่ไหมเออ
หรือว่าตัดไปเลยคุณแม่
เดี๋ยวไปมึงตัดเลย
อยากเล่นเกมแล้วเหรอ
อ่ะทุกคนครับระหว่างนี้ก็ช้อปปิ้งซีรีส์ได้นะคะ
อ่า
ถูกต้องครับผมวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับมีโปรนะครับผมซื้อสามแท่งนะครับผมลดหนึ่งร้อยเก้าสิบบาททันทีเฉพาะไลฟ์นี้นะครับตะกร้านี้เท่านั้นนะครับหลังจากหมดไลฟ์นี้แล้วนะครับก็จะไม่มีโปรนี้แล้วนะครับผมคือตัดไลฟ์นี้เมื่อไหร่ก็คือร้อยลบร้อยเก้าสิบบาทนี้ไม่มีละ
ใช่
ผมมีเฉพาะในไลฟ์นะครับผม
นะเพราะฉะนั้นใครที่เก็บไว้ในตะกร้าของตัวเองหรือเก็บไว้ในเขาเรียกว่าอะไรนะตะกร้าถูกหรือปะ
อาตะกร้า
เออเก็บไว้ในตะกร้าของตัวเองแล้วยังไม่ชำระตังค์เนี่ยก็จะก็จะก็จะอยู่ในนั้นไปนะครับแต่พอปิดไลฟ์ปุ๊บราคาเด้งกลับเท่า
ก็ไม่ได้
ราคาได้กลับมาเลยคุ้มมาก
เดิมเลยอ่า นะครับผมอย่าลืมนะครับ Service นะครับเออ
แถมอันนี้ไหมคะหรือว่าอยาก
เออแถมเหรอคะหนูอยากได้เหรอคะ
น่ารักอ่ะ
แท่งสีเงินสามแท่งก็คือ เป็นรุ่นใหม่ครับเป็น Miller Gloss ก็คือมีสามแท่งพอดีก็คือได้ลดเก้าสิบบาทไปเลยอัตโนมัติถ้าเกิดอยู่
ถูกต้อง
โอ๊ตเบาไปพูดดังอีก
ซื้อครบสาม
ถูกต้อง
ซื้อเลยครับได้ลดเลยร้อยเก้าสิบบาท
เออ
เออ ปากดงปากดำอะไรใช้ได้หมดเลย
ถูกต้องครับผม
มี shea butter มีวิตามินอีแล้วก็มี jojoba oil
เออ
ถูกต้องเออ
เออ
โอเคมา
มาเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น กระดาษ
กระดาษ
เราเล่นกระดาษ
เราเล่นกระดาษ
กระดาษ
อ่า
เอาจริงนะ
กระดาษ
<coughs> เอากระดาษมาวาดหนูวาดแมวมันได้เหมือนกัน
ใช่แต่เราเล่นกระดาษ
เพราะว่านี่เราวาดเรียบร้อยแล้วไง
เออโอเคโอเคโอเค
โอเค
เหมือน
อันนี้ตา
โอเคโอเค
กันเหมือนกัน
ตาตาพี่ปะ
ตาพี่แม็ก
ตาพี่แม็กใช่ไหมเพราะว่าพี่พี่พี่ดิวให้
เอ้ยไม่ตาหลิวปะ
แม็กเอากระดาษไปแล้ว
พี่ละ
ฉันหนาว
ใช่เอากระดาษไปแล้วอ่ะอ่ะอ่ะ
กระดาษ
ไม่ตั้งใจไม่ต้องมอง
พี่แม็กไม่เชื่อหรอ
ใช่เลยโดน
แล้วเตรียมและ
ตี
แมงมุม
แต่งเรื่องไม่จริง
ไม่จริงเปิดดู
แกก็บอกเลย
เป็นมุม
เรียบร้อย
ชื่อฉันเตรียมอ่ะ
ฉันเตรียมละ
คืออันนี้ครบสี่ใบคือลาก่อยเลยเหรอ
ไม่ใช่ต้องเป็นตัวเดียวกันสี่ใบ
อ๋อโอเคชิวงั้น
ใช่หรือว่าถ้าเกิดมีครบทุกใบ
อ๋อเข้าใจแล้วก็เตรียมค่าได้เรื่อยๆสมมติฉันอยากกำจัดหลอดฉันก็หนูไปเรื่อย
อ่ะ ก็ลุมไปเรื่อยๆได
อ๋อเออไม่เห็นไม่เห็น
้ถูก
ไม่เห็นไม่เห็นเพราะว่า
ไม่เห็นแล้วเพราะว่าปิดไปครึ่งหน้าแล้ว
เซอร์ลินมา นี่
ๆโอเค
เอออาตาพี่เอิร์ธ
อ่ะพีเอิร์ส
เยอะมาก
พีเอิร์สพีเอิร์ส
กระดาษ
แมงงุนเจ้า
อะไรอะไรอ่ะแมงงุนกะแมงงุน
แมงมูลเหรอเรียกว่าแมงมูลเหรอ
แมงงุน
แมงงุนแมงวันแมงวัน
แมงงุน แมง
แมงมูลเหรอ
อ๋ออะ
แมงงุน
ฮะ
แมงงุนคือแมงวัน
แมงมูลคือแมงวันเหรอ
ใช่แมงงุน
แมงงุนคือแมงวัน
ใช่แมงงุน
แมงงุน
ใช่
เอ่อ
ที่แม่เข้ามามันไม่เห็นน่ะ
แมงแมงงุนเหรอ
พี่แม่เข้ามา
แมงงุน
แมงงุน
เชื่อ
ไป
เอาไปเลย
เอางี้พี่เอิร์ธ ใกล้ถึงวาระ
แมงงุนว่ะ
แมงงุนโดนสิแกไม่เล่นกับฉันเซียน
ฉันเหรอ
พี่เอิร์ธให้หมดเหรอแน่เลย
เอ้ยไม่ใช่กระดาษ
กระดาษ
กระดาษอ่า
ใช่
หนู
กระดาษกระดาษกระดาษ
กระดาษ หนู
มันคือตัวอะไรอ่ะ
อยากช่วยจังเลยอ่ะ
หนูไง
ฉันบังให้เป็นไงโอเค
เก่งมาก
แมงสาบ
อ่า
เฮ้ยเปลี่ยนว่ะ
ไม่เชื่อ
เฮ้ยไม่เชื่อด้วยเปิดมา
แมงสาบจ่าหนู
เอาไปเลยจ้า
เอาไปค่ะไม่เชื่อ
เอาแมงสาบไปนะ เอาแมงสาบไป
ตอบว่า
อ่ะนี่ของพี่หลิว
อ่ะได้
ต่อไปตาหลิว
เอาเถอะ
อ่า
ตาหลิว
ตะหลิวตะหลิว
ตะหลิวตะหลิวนะตะหลิว
จอมันมาคมบาดใจอ่ะ
หนู
หนู
หนูหนู
บ้านบ้านบ้าน
หนูหนูหนู
หนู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 
หนูบาส
โทษนะหนูหนูกำลังเต้นอยู่หนู
หนูบาส
เชื่อไหม
หนู ไม่เชื่อ
เชื่อ
เอาไปเลย
ตาส่งไปแคตตาล็อกบ้าง
ฉันไม่ชอบดูหรอกฉันสู้เลย
เออ
อาหลิว
ตะหลิวตะหลิว
ตะหลิว
อันนี้จริงละอันนี้จริงละ
เอาจริงยังอ่ะ
แม็ก
จ๋า
แมลงวัน
ว้าย
แมลงวันอันนี้จริง
แมงมูสแมง
เชื่อ
เชื่อ
มูส เอาไปเล
เอาไปเลย
ย หน้าร้านเริ่มพักพี่โอ๊ตแล้ว
อ่าเนี่ย อันนี้ไม่จริงละอันนี้ไม่จริงละ
เริ่มเครียดแล้ว
อันนี้ไม่จริงอันนี้ไม่จริง
ชีเริ่มละชีมาละ
อันนี้อันนี้ไม่จริง
ใครใครไปเลย
ฉัน
ใครก็ใครก็ได้
ก็ใครกันได้ที่
โอนก็ได้โอนโอนไม่ได้ปะโอนไม่ได้แล้วปะ
ไม่ได้
ฮะ
ลมปองหอมมาก
ก็ให้พี่แม็กกับพี่บาร์ไม่ได้แล้ว
ได้ได้หมดได้หมดหมายถึงอะไร
ไม่ถึงว่าเนี่ยถือให้ใครได้บ้าง
ต้องไป
ได้ได้หมดเลยคนเดิมก็ได้ย้ำๆก็ได้อยากแกล้งก็ได้อะไร
อ๋อโอเค
อ๋อมันมันพยายามมาโฟกัสพวกเราอยู่แต่ว่ามันก็จะโฟกัสนี้ด้วยดุ๊บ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 ไป
เงี้ย อ่า
อะไร
แล้วฉันบอกว่าเชื่อทำไงอ่ะ
แม่เจ้าเหรอ แบบบอกกันมึงก็ได้ไง
อันนี้มา เอามาแถวๆนี้เอามาแถวๆนี้
กินอยู่ได้ไปเลยตัวนึง
อะไรไม่ใช่
อะไร
อ้าว
ก็ฉันบอกว่าเชื่อ
อะไรไม่ได้เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นมาเดี๋ยวบอก
ก็ชีโกหกฉันสำเร็จ
แมงป่อง
แมงป่อง
แล้วมันออกมาเป็นแมงสาบแล้วฉันบอกว่าเชื่อ
แมงป่องเจอแกก็โดนเนี่ยครับ
อ๋อโอเค
อ่ะเธอ
อ่ะพี่เอิร์ธเริ่ม
เอ้า
เห็นนะดิเห็นนะดิ
เอ้ย
เป็นไงเนียนปะ
เนียนเนียน
หลบกุบ
หลบกูบ
หลบกู
ฉันว่าหลบกูบแกมีหลบกูบเหรอ ไม่เชื่อ
อุ้ยตะคิวอุ้ยตะคิว
อุ้ยพี่บาเอาไปเลย โอ้โหแพ้
หลบกูบเหรอ
หลบกูโดนหลบกู
อบอบเหรอ
น่าจะไม่เหมือนกัน
อันนี้จริง
ยังยัง
หนาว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 
หนาวจริงเหรอ
อยากให้สวนสัตว์เปิดมั้ง ในเพนกวินในกรงอะไรวะ
ตอนนี้เห็นหมดเลย
อุตส่าห์บังให้เขา
ตลกทำไมล่ะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
ดาวขอทิชชู่ใน
แมงมุน
แมงมุน
แมงมุนคือแมงวัน
แมงวัน เชื่อไหม
แมลงเดย์
แมลง
หรืออยากดูถ้าอยากดูไปดู
อันนี้พี่บาทพูดจริง อะไรกระตุกชุดหรอกระตุกสัตว์หรอกระตุกสัตว์ อะไรอีกเอาอะไรอีก
ข้าว
ขาวขาว
ข้าวเลย
เชื่อไหม เชื่อไหม เชื่อค้างคาวหรือเปล่า
ข้าวข้าวหรอไม่เชื่อ
เปิดมาเรียบร้อย
เอาไปจ้าหนู
เจอแมงมุนด้วย
แบบให้มาปุ
แมงมุน
ไม่เอาอะไรบ้าง
ข้าว กูเชื่อบังเมีย อีเลย
มีกบ
ค้างคาว
ข้าว
นึกไม่ออกอ่ะเจ๊
ตาชีเอิร์ธตาชีเอิร์ธ
ตัวอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขียวๆคือตัว
แมงกุจิ
ไม่จริงปะ
ไม่รู้ว่าเรียกแมง
ว่าแมงกุจิอ่ะเขาเรียกไง
เรียกแมงเขียวเรียกแมงเขียว
แมงแกงเหรอ
แมงเขียวแมงเขียว
ข้าวข้าวเหรอเชื่อ เอาไป
มาอีกแล้วเหรอ
คือกาจะน้ำแดงนี่คือฉีกหน้าเอาไปเลยจ้ะ
จะครบคอลเลคชันเลย
มาดิ If you want to dance
เล่นคนเดียวเลย
ข่าว
ไม่เชื่อ เอาไป
If you want to dance
แมลงวัน
เชื่อ
เฮ้ยไม่ไหวทีเดียวแพ้นะไม่ไหวทีเดียวแพ้นะ
แมลงวัน
ไม่เชื่อ
เดี๋ยวตาย
ไม่ไม่
ไม่ใช่
อันนี้ไม่โอ๊ตเดี๋ยวโดน
ใจ
เดี๋ยวเอ้ยอันนี้อันนี้ตลอด
โอ้ยนี่
แล้วของฉันโอ้โหตั้งสำรับไปนะ
นี่นะ เพื่อเปิดสวนสัตว์มาเนี่ย
ไปเลยครบพร้อม
ก็พร้อมจริง
วันเออเดี๋ยวเต้นปิดคลิป
ชีวิต
ชีวิตยังไง
กระจัวเจ้า
กระจัวคือแมงเขียว
แมงสาบ
ไม่ใช่แมงสาบ
กระจัว
เจ้า
แมงสาบ เชื่อครับเอาไป
เออ
เอาไป เอาไป ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก
แมงมุมเจ้า
แมงมุม
เชื่อ
ว้า
ว้า
ว
ย
เตรียมละ
โอ้เจ้าแล้ว
แมงงุน
แอบดูแอบดู
แมงมุมเจ้า
แมงมุมเจ้ายังไง
แมงมุมหรือแมงงุน
แมงมุม
แมงงุนเจ้า
เอาแมงแมงอะไรนะ
ใคร
แมงอะไร
แมงงุนเจ้า
หนู หนูเหรอ หนูหนูไม่เชื่อ
ไอไอ
ไออืมหนูงอกแป๊บนึงนะ
หนูงอก
พี่เอิร์ธดีกว่าพี่เอิร์ธ
อันนั้นของพี่เอิร์ธ
เจ๊เจ๊เจ๊ใช่ใช่ก็เตรียม
แมงวันอีกรอบเดียวเต้นเลยอะ แมงวัน
เอาละไม่แต่ว่ามันมันส่ง
เชื่อ
ได้
แกก็ดู
เชื่อ
แกก็ดูได้
เอาไปเชื่อ
เชื่อด้วย
เชื่ออะไรผิดผิด
เตรียมเกมเลย
เตรียมแล้ว
eliminate
ห้องดำมาเลย ตัวอะไรเขียว
อะไรอะไรแมงกุจิเหรอ
ตั๊กแตนมีตั๊กแตนด้วยเหรอ
ไม่มีพี่อันนี้ไม่กุจินะ
แมงกุจิ
เออกุจิ
เชื่ออ่ะ เอาไปเลย
ใช่เหรอเจ๊